คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อนำเสนอตัวเลข จะทำคลิปขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทาง ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมาย
ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะสูตร เลขเด็ดลาวของเรานะคะสูตร เลขเด่นตารางนะคะ ท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะผลออก452576นะคะ ในตารางก็ เข้าตรงๆนะคะเดี๋ยวไปย้อนหลังดูนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมคะหวยลาวงวดวันที่12ต่องวดเลยนะคะ ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมคะวันศุกร์เด้ เอามีหน้าที่ทำก็ทำลงไปสักก่อนเนาะเพิ่นออกบ่ออกก็จังว่ากันนะคะตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมคะก็ ตัวเลขตามตารางเลยนะคะตารางของเรานะคะ งวดเมื่อกี้ตารางเราชนกันเนาะเข้า3ตัวตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็น่าเสียดายแต่เลขเด่นเราไม่เข้านะคะ งวดนี้เลขเด่นเราฟัน4นะคะท่านผู้ชมคะรอง ท่านผู้ชม แนวทางนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ76เราก็เข้าตรงๆนะคะใน ตารางนะคะท่านผู้ชมคะมา ตารางเราก็จะมีบนล่างนะคะท่านผู้ชมคะ แต่บางครั้งนะคะบนมาล่างล่างมาบนนะคะท่านผู้ชมคะ ตามสูตรนะคะ บนล่างนะคะ สูตรบนล่างนะคะ สูตรตารางเลขเด่นนะคะท่านผู้ชมคะ สูตรเลขเด่น ตาราง ค่ะท่านผู้ชมคะจะมาจับตามเลขเด่นของเราก่อนนะคะ เราจะให้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมคะตัวเลขที่ชนกันนะคะ43 68 43 68 77 88ฝั่งนี้นะคะท่านผู้ชมคะ33 44ระวัง66สังเกตนะคะตัวเลขนะคะท่านผู้ชมคะชนกัน อันนี้ก็ชนกันนะคะ89ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ89ฝั่งนี้ก็23นะคะท่านผู้ชม บางคนก็ว่าตัวเลขเยอะไปนะคะชอบชุดไหนก็ตามเลยนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเจาะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะ ให้ระวังนะ43 68นะคะ2ชุด ใครว่าตัวเลขเยอะก็เราก็ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะคะท่านผู้ชมคะก็ไป เปรียบเทียบกันดูนะคะท่านผู้ชมคะชอบ เผื่อ เซียนไหนสูตรไหนนะคะทั้งหมดทั้งปวงก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงเราด้วยนะคะท่านผู้ชมคะ แอดเรเขียนไว้นะคะยังเขียนไว้นะคะพอมาดูเวลาหมดค่ะท่านผู้ชมคะเขียนไว้แล้วนะคะ แต่จะมาดูเวลา จะ หมดนะคะท่านผู้ชมคะไม่รู้จะว่ายังไงก็ขึ้นอยู่กับบุญกับดวงนะคะฝันว่าแต่งงานอายุนะคะท่านผู้ชมคะมาออกด้านหน้าเนาะแต่ว่าแอดเรให้อะไรนะ2ใช่ไหมโอ้ยท่านผู้ชมคะได้ยินแว่วๆว่า2 22มาออก25ท่านผู้ชมค่ะมาออก25เนาะ น่าเสียดายจังนะคะท่านผู้ชมค่ะ แต่ได้ยินจริงๆว่า22นะคะท่านผู้ชมค่ะมาออก25นะคะ อ่ะก็ไม่รู้จะว่ายังไงดวงอีกละท่านผู้ชมค่ะเนาะ อ่ะ ท่านผู้ชมค่ะเจาะให้นะคะ เจาะให้4368 4368นะคะ ระวังเบิ้ลนะคะในสูตรจับมี6677เดี๋ยวนะคะท่านผู้ชมค่ะย้ำให้อีกทีก่อน66กับ77มานะคะท่านผู้ชมค่ะ66 77มานะคะในตารางจับอ่ะ เอาอย่างนี้4ชุดก็แล้วกันนะ4ชุดถ้าใครไม่ชอบก็อ่ะใครไม่ชอบ43นะคะท่านผู้ชมค่ะใครชอบ ก็อ่ะ68 66แล้วก็77อ่ะ ค่ะท่านผู้ชม อ่ะใครทุนน้อยก็เบิ้ลไปเลยนะ อ่ะ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะท่านผู้ชมคะ ก็ มีเข้ามีหลุดไม่รู้จะว่ายังไงเนาะแล้วแต่บุญแต่ดวงแต่วาสนานะคะท่านผู้ชมคะเนาะ อ่ะ ถ้าเข้าก็ขอให้ต่องวดเลยนะคะท่านผู้ชมคะก็ขอขอบพระคุณมากๆนะคะใครที่เข้ามาชมนะคะ สูตรเลขเด่นตารางของแอดรีนะคะก็ลองจับดูก็ได้นะคะท่านผู้ชมไม่ชอบที่แอดรีจับนะคะก็ลองจับเองก็ได้ ก็อะไรนะ435แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือ ทดลองจับนะคะท่านผู้ชมคะโอ้ แล้วแต่ความชอบนะคะท่านผู้ชมคะก็ งวดเมื่อกี้ก็ออกไปแล้วนะคะ ก็ถ้าใครไม่ชอบตัวเดิมก็ลองมาจับฝั่งนี้ดูนะคะตัวนี้นะคะมาจับฝั่งนี้ดูนะคะฝั่งนี้ก็จะมี เลขเบิ้ลนะคะท่านผู้ชมคะ ฝั่งนี้นะคะ3ตัวนะคะ ทดลองจับให้ดูนะคะท่านผู้ชมคะก็ประมาณนี้นะคะตามความชอบนะคะ ค่ะท่านผู้ชม ไม่รู้จะว่ายังไงนะ อย่างฝั่งนี้ใช่ไหมคะท่านผู้ชมคะใครที่ชอบเบิ้ลก็จะ 877 788แบบนี้ก็ได้นะคะอันนี้ก็คือทดลองจับนะคะท่านผู้ชมคะอะไรนะที่พูดไปเมื่อกี้นี้ อะไรนะ877แล้วก็อะไรนะ788ใช่ไหม เอาเลขยางสิมาออกแท้ตัวเก่าแท้เนาะค่ะท่านผู้ชมคะกะถ้าใครไม่ คิดว่าเลขสูงอันนี้แล้วก็ลองมาทดลองจับเลขต่ำดูนะคะอันนี้ก็คือทดลองจับนะ แต่ว่าถ้าใครทุนน้อยก็ ชุดเดียว ฟันลงไปเลยค่ะท่านผู้ชมคะ ค่ะจะรวยนะคะกะ เจาะชุดไหนจับชุดไหนก็ ถูกนะคะท่านผู้ชมขาเนาะพูดถึงว่าอันนี้ก็คือ วิเคราะห์ด้วยนะคะท่านผู้ชมขาก็ วิเคราะห์แล้วก็แนวทางนะคะหมายถึงว่า จะว่ายังไง ก็อยากให้ท่านผู้ชมช่วยนะคะช่วย คิดด้วยนะคะบางครั้งเนาะตัวเลขในตาราง เข้าแล้วแต่ เราไม่ได้จับให้นะคะท่านผู้ชมขาพูดถึงว่านะคะแต่ว่าตามสูตรหลัก จับนะคะท่านผู้ชมขาที่ เอสเรียลลงมาให้คือ ความน่าจะเป็นนะคะความน่าจะเป็นนะคะในตารางจับก็คือเลขมาชนกันนะคะท่านผู้ชมขาเลขมาชนกัน ใครมีทุนหน่อยก็4ชุดเลยนะคะ4 3 6 8 6 6 7 7นะคะท่านผู้ชมขาเนาะ35ก็คือเลขในตารางเลยนะคะท่านผู้ชมขา นี่3 4 5 5 4 3แบบนี้ก็ได้นะท่านผู้ชมขาอะไรนะ3 4 5เนาะ3 4 5แบบนี้นะคะท่านผู้ชม อันนี้คือจับ3ตัวถ้าด้านนี้ก็6 7 8 9 8 7 7 8 9แบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะลองดูนะคะท่านผู้ชม ลองจับดูนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ ตัวเลขไม่เยอะนะตามจริงแล้วก็อะไรนะ2 3 4ใช่ไหม3 4 5 3 4 5นะคะ อะไรนะ6 7 8อะไร7 8 9เนาะ7 8 9แต่ว่าตัวเลขมาสูงแล้วน่าจะไม่สูงนะคะท่านผู้ชมค่ะน่าจะมาต่ำนะคะ น่าจะมาต่ำนะคะท่านผู้ชมเราก็ มาช่วยกันคิดวิเคราะห์ดูนะคะท่านผู้ชมน่าจะเป็นแบบนั้นนะคะอันนี้ก็คือแนวทางนะคะของแอดเรนะคะสูตรไม่เข้าไม่หลุดก็ระวังด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ ใครชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะชอบชุดไหน ก็ ลอง จับเอาไว้เป็นแนวทางดูนะคะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้าจะให้ชอบนะคะแอดเรก็ ชอบเลขเบิ้ลเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชม ชอบ2ชุดนี้เลยค่ะท่านผู้ชมแต่ให้ชอบสุดๆก็คือ66นะคะท่านผู้ชมคะ ชอบสุดๆเลยนะคะ ก็ลองดูนะคะ2ชุดนี้นะคะท่านผู้ชมคะแต่ ใครที่ชอบเลขเรียงนะคะก็ลองเอา อะไรนะ1 2 3แบบนี้ก็ได้นะคะ1 2 3หรือ2 3 4 5แบบนี้ก็ได้นะคะท่านผู้ชม2 3 4 5นะคะ ใครที่ชอบเบิ้ลก็ลองเอาอะไรนะเอา7มาใส่ก็จะเป็น7 7 8 9อันนี้ก็6มาใส่ก็จะเป็น6 6 7 8อะไรแบบนี้นะคะ หมายถึงเลข4ตัวนะท่านผู้ชมคะก็ลองจับดูนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสูตรมีเข้ามีหลุดนะคะชอบเลขต่ำ เลขสูงก็ประมาณนี้นะคะ2ช่องสังเกตว่าตัวเลขไม่มาด้วยกันแล้วนะสังเกตนะคะคอยดูนะว่าจะเป็นยังไงเนาะรอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ขอขอบพระคุณใครที่มาชมแนวทางนะคะFC บางคนก็ว่ามุนอุยปุยนะคะมุนอุยปุยกับ แอดเรก็ไม่ได้สรุปให้นะคะก็จะเอามาวิเคราะห์พูด โซกันไปนะคะท่านผู้ชมคะเนาะใครมีแนวทางคิด ใครชอบตัวไหนก็เจาะเน้นแนะนำมาได้นะคะก็ขอขอบพระคุณนะคะ FC ที่บางคน บางท่านนะคะแนะนำตัวเลขมาก็ขอขอบพระคุณมากนะคะแบ่งปันเนาะมีเข้ามีหลุดยังไงก็ ขออภัยกันไว้เนาะ